รู้สึกเหมือนกันไหมคะว่าทำไมคนธรรมดาในยุคปัจจุบันเนี่ยถึงโพสต์โซเชียลมีเดียบอกเล่าเรื่องราวประจำวันกันน้อยลง หรือว่านี่จะเป็นยุคของการ posting zero คลิปนี้จะทำให้คุณเนี่ยเล่นโซเชียลมีเดียได้อย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวโอเล่าให้ฟังค่ะ ต้องบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันเกิดคำนิยามคำใหม่ขึ้นมานะคะชื่อคำว่า posting zero เนาะหรือว่าความหมายก็คือคนธรรมดาไม่รู้สึกว่าอยากจะโพสต์อะไรลงในโซเชียลมีเดียเลย ต้องบอกว่านิยามคำนี้ posting zero เนี่ยมันมาจากคอลัมนิสต์ท่านหนึ่งเนาะของนิตยสาร The New Yorker คุณไคเชกาเนาะที่อยู่ๆเนี่ยเขาก็ชวนทุกคนมาขบคิดหลังจากที่เธอเนี่ยได้ไปคุยกับคน Gen Y Gen Z มาเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโซเชียลมีเดียยุคปัจจุบันที่ทำไมเนี่ยเรื่องราวส่วนตัวของเพื่อนต่างๆในปัจจุบันเนี่ยมันแทบหาดูได้ยากมากๆเลยในโซเชียลมีเดียคือคนไม่ค่อยโพสต์เอาง่ายๆบางทีอาจจะโพสต์แค่ในสตอรี่แต่ว่าในโพสต์จริงๆอ่ะคนระวังตัวมากขึ้น แล้วก็โพสต์เรื่องราวจริงๆกันน้อยลง ซึ่งแม้แต่คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะฮะผู้ก่อตั้ง เฟซบุ๊ค เองเขายังยอมรับเลยบอกว่า หรือนี่จะเป็นยุคที่โซเชียลมีเดียนะคะในแบบที่เรารู้จักเนี่ยอาจเดินทางมาถึงจุดจบแล้ว ข้อมูลจากเมตาก็ได้พบนะคะว่าปัจจุบันแล้วเวลาเฉลี่ยที่ผู้ใช้แอปฟ้าจะเห็นโพสต์ของเพื่อนๆเนี่ยมันลดลงจริงนะจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใน สอง ปี ส่วนในแอปสีม่วงเนี่ยลดลงจาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นแปลว่าคอนเทนต์ต่างๆที่เราพบเห็นกันใน New Feed มันจะเป็นคอนเทนต์อื่นมากขึ้นมากกว่าจะเห็นคอนเทนต์ของเพื่อนเราจริงๆนั่นเองที่มาลองเจาะเหตุผลกันดูนะคะว่าแล้วทำไมคนธรรมดาเนี่ยถึงได้โพสต์ในโซเชียลมีเดียน้อยลงหนึ่งนะฮะอัลกอริทึมเปลี่ยนแปลงไปมันสนใจในเรื่องของธุรกิจกำไรมากกว่าจะเป็นสังคมให้กับผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์จริงๆ คือถ้าเราย้อนกลับไปที่จุดประสงค์แรกเริ่มในการก่อตั้งแพลตฟอร์มสีฟ้าเนาะในช่วงปี สองพันสี่ ของตามาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาตั้งใจจะใช้เป็นพื้นที่สังคมออนไลน์จริงๆในการที่ทำให้เพื่อนในมหาวิทยาลัยที่มารู้จักพบปะกันใช่ไหมคะมันเลยสนุกมากเพราะอะไรเพราะมันสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ได้คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคม คนขี้อายคนขี้เขินก็ไม่ต้องกลัวในการที่จะเดินเข้าไปพูดคุยกับใครสักคนเพราะนี่คือออนไลน์มันไม่ต้องมี process นั้นแค่คุณกด add friend เท่านั้นเองใช่ไหมคะกับสองเราต้องการเป็นที่ยอมรับในส่วนของฟีเจอร์ New Feed ก็ทำให้เราสามารถได้เห็นเรื่องราวจริงๆประจำวันของเพื่อนได้แบบสนุกสนานคอนเทนต์แกล้งกันมีมเพื่อนตอนนอนหลับในคลาสเรียนใช่ไหม Gen Y อย่างพวกเรารู้ดีคอนเทนต์ตอนถือ บี บี BlackBerry อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะหรือว่าแบบเมากันเละเทะการคอมเมนต์ต่อๆยาวกันใต้ภาพประหนึ่งเป็นการพูดคุยกันในแชทส่วนตัวที่แบบปัจจุบันมันแทบจะไม่มีอะไรแบบนี้แล้วแฟชั่นผมรากไทรผมหน้าม้าทรงหมาจูที่เราย้อนกลับไปดูก็อาจจะเกิดคำถามนะคะว่าเราเอาความมั่นใจจากตรงไหนนะคะมาลงภาพเหล่านี้ลงในโซเชียลมีเดียทั้งๆที่ตัวภาพเองเนี่ยโอ้โหขนาดพิกเซลแตกยับแต่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเราโคตรจะโหยหาอะไรเหล่านี้เลยทุกอย่างมันดิบมันเป็นธรรมชาติแต่มันก็สะท้อนความจริงที่สุดซึ่งมันแทบจะหาไม่ค่อยได้แล้วในยุคปัจจุบันค่ะเนี่ยโอว่าในช่วงหนึ่งทศวรรษมันผ่าน wave แรกหรือการใช้งานโซเชียลมีเดียในยุคแรกไปแล้วคือยุคที่เราเพิ่งรู้จักเพิ่งลองใช้ Gen Y เนี่ยเต็มๆเลย เพราะเป็นยุคที่เราเพิ่งอยู่มหาวิทยาลัยมันแบบเป็นอะไรที่ใหม่มาก เป็น pop culture ที่ใครๆก็ต้องลอง ปฏิเสธไม่ได้ว่าโอเคยุคหลังอ่ะการใช้โซเชียลมันเปลี่ยนไป จากเดิมเราโพสต์ในสิ่งที่เป็นเรื่องราวจริงๆในชีวิตประจำวันเราเริ่มกลั่นกรองเนื้อหาเริ่มคิดมากขึ้นเพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่าคอมเมนต์ที่คนที่อาจจะไม่ใช่เพื่อนเราก็อาจจะเข้ามากดดูได้เมื่อเราโพสต์เป็นสาธารณะถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วมันกลายเป็นว่าเราก็กลายเป็นต้องโชว์เฉพาะสิ่งที่ดีโชว์เฉพาะเรื่องดีๆโชว์เฉพาะด้านดีๆพอมีโซเชียลมีเดียคนเข้ามาตรงนี้มากขึ้นสื่อหลักก็ต้องกระโจนมาลงมาในพื้นที่ของช่องทางออนไลน์มากขึ้นแบรนด์ธุรกิจต่างๆต้องการเข้ามาสร้างตัวตนชิงพื้นที่มากขึ้นใช่ไหมคะเกิดเป็นอาชีพใหม่ที่เรียกว่า Influencer Content Creator เข้ามาตอบสนองในส่วนของกลุ่มแบรนด์ต่างๆเหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้นทำให้ฟีดบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องราวของเพื่อนเราอีกต่อไปเห็นโพสต์ของเพื่อนน้อยลงเหมือนกันพอเราโพสต์ลงไปเพื่อนก็เห็นของเราน้อยลงยอดไลค์ยอดเมนต์ก็น้อยลงหลายคนก็จะรู้สึกนะคะว่าเอ๊ะฉันไม่ดีตรงไหนไลฟ์สไตล์ฉันไม่ดีหรอคนก็เลยไม่สนใจเริ่มเกิดการเปรียบเทียบเรากับเพื่อนอีกคนนึงที่อาจจะได้ engagement ที่ดีกว่าโดยเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็น influencer หรือว่าถูกจ้างมาหรือเปล่ากลายไปเป็นกระทบกับ self ของตัวเองไปมองตัวเองไม่ดีลดทอนคุณค่าตัวเองอีกว่าไลฟ์สไตล์ฉันไม่ดีหรอคนก็เลยไม่ชอบเอ้าคิดลบกับตัวเองไปอีกใช่ไหมทั้งที่ความจริงนะคะความนิยมในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันวัดอะไรไม่ได้เลยกับคุณค่าจริงๆของตัวเราเองเปรียบเทียบไปเห็นง่ายๆเลยก็ได้นะคะว่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มียอดผู้ติดตามหลักล้านเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าชีวิตเขาต้องเป็นคนดีหรือมีไลฟ์สไตล์ที่ดีแบบ real จริงๆแบบทุกอย่างที่เขาโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะคะเรื่องจริงเนี่ยกว่าการจะได้มาซึ่งยอดไลค์ไลฟ์สไตล์ที่หรูหราเนี่ยเขาอาจจะแลกมากับชีวิตจริงที่เน่าเฟะก็ได้ไปหลอกลวงคนอื่นฉ้อโกงคนอื่นทำธุรกิจสีเทาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันก็ได้เราไม่รู้เลยอัลกอริทึมต่างหากที่จะทำให้โพสต์ของคุณเนี่ยถูกดันขึ้นฟีดหรือเปล่าจะมียอดไลค์หรือเปล่าคุณจะเห็นโพสต์แบบไหนไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยเพราะฉะนั้นอย่าเอาคุณค่าของเราไปวัดกับเรื่องของความนิยมในโซเชียลมีเดียแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกดีแล้วก็เล่นโซเชียลได้สนุกมากขึ้นอย่างโอเนี่ยมันจะมีปุ่มซ่อนการถูกใจโอกดทุกโพสต์เลยแล้วค้นพบว่าสบายใจขึ้นมากค่ะกับสองคนยุคแรกเริ่มของโซเชียลมีเดียอย่าง Gen Y พวกเราเนี่ยค่ะได้เผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าด้านมืดของโซเชียลมีเดียมาแล้วไงทำให้หลายคนเนี่ยเลือกที่จะ save ตัวเองแล้วก็เล่นมันน้อยลงคืออย่างที่บอกนะว่า wave แรกของการใช้โซเชียลมีเดียผ่านไปแล้วคือปีช่วงปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันยี่สิบ อ่ะตีง่ายๆใช่ไหม decade สิบ ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยเมื่อคนใช้ชีวิตแบบโซเชียลมีเดียทุกอย่างยุคแรกเราไม่รู้ถูกป่ะมันเพิ่งมีอ่ะเราก็ใช้กันเต็มที่แต่ปรากฏว่าเราเจอภัยจากโซเชียลในแบบที่ประวัติศาสตร์มันไม่เคยค้นพบมาก่อนเพราะมันเพิ่งจะมียกตัวอย่างเช่นการขุดคุ้ยภาพในอดีตโพสต์ในอดีตที่เราเคยโพสต์ไปเมื่อสมัยยังเยาว์วัยกลับถูกนำมาประจานอีกครั้งในวันที่เราเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเราต้องทำงานในตำแหน่งสำคัญสำคัญมาแล้วเหมือนที่หลายๆคนที่เป็นนักการเมืองไทยก็โดนกันเป็นประจำใช่ไหมฮะคลิปไวรัลจากพฤติกรรมในอดีตที่ไม่เหมาะสมแล้วเราเป็นเด็กเราวัยเยาว์เราไม่รู้การโดนกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนการถูกแอบถ่ายหรือแม้แต่กล้องสาธารณะแต่เรากลับมีพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่ดีเพราะเราไม่คิดว่ากล้องมันจะเห็นน่ะในปัจจุบันก็ถูกเอามาแขวนประจานกันผ่านศาลเตี้ยก็คือเราเพจต่างๆในโซเชียลมีเดียให้เราเห็นกันแทบทุกวันนะคะบางคนเนี่ยจากโพสต์หรือจากเรื่องที่เอาเขาทำผิดจริงๆนั่นแหละแต่พอมีเพจดังใช่ไหมคะเอามาโพสต์ประจานปึ้งกลายเป็นศาลเตี้ยในการตัดสินชีวิตคนหนึ่งทั้งชีวิตไปเลยหลายคนโดนล่าแม่มดโดนเปิดหน้าโดนเปิดครอบครัวเปิดประวัติประจานเปิดประวัติการศึกษา เละเรียกได้ว่าชนิดที่อาจจะไม่มีที่ยืนในสังคมใบนี้เขาได้อีกเลยทั้งนั้นที่คุณลองคิดดูนะถ้าเปรียบกับโทษผู้ต้องหาเนี่ยต่อให้เป็นคดีแบบรุนแรงมากๆก็ยังต้องมีการเบลอหน้าก่อนจะนำเสนอในสื่อเลยใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณอะแม้ว่ามันจะผิดก็ควรจะให้การลงโทษเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมมากกว่าชาวโซเชียลมีเดียไหมคะหรือสามโพสต์ไปแล้วจะกลัวดูเสลอหรือเปล่าคือเรื่องนี้เออมันน่าคิดจริงนะว่าหลายคนไม่กล้าจะโพสต์สิ่งที่เป็นความรู้สึกจริงๆหรือว่าเป็นความคิดเห็นหรือการวิเคราะห์ของตัวเองจริงแค่เพราะกลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยมันก็คือความคิดหนึ่งของตัวเราตราบเท่าที่ไม่ไปเบียดเบียนใครหรือไปโจมตีใครถูกไหมเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ส่วนสุดท้ายนะคะถ้าเกิดอยากจะฝากไว้ได้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่มันจะทำให้โซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลมีเดียยุคปัจจุบันเนี่ยกลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เกิดการเชื่อมต่อของคนในสังคมได้จริงๆคนหลายๆคนอยากรู้สึกกลับมาใช้อีกครั้งหรืออาจจะรู้สึกอยากจะกลับมาแบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาอีกครั้งไม่ว่าจะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จไม่ว่าจะถูกหรือผิดหรือจะเป็นความคิดยังไงแต่มันก็สะท้อนความจริงของพวกเขาพวกคนเรามีความแตกต่างกันอ่ะมันคือทำยังไงก็ได้ให้คนในโซเชียลมีเดียมีคำว่า Empathy หรือการรู้สึกเห็นอกเห็นใจและเข้าใจผู้อื่นในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะคือคำนี้เหมือนจะง่ายแต่หาทำยากนะบางคนไม่มีด้วยคือไม่รู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่นอะเวลาเห็นปุ๊บต้องตัดสินเวลาเห็นปั๊บต้องวิจารณ์ขอให้ได้คอมเมนต์สั่งสอนคนอื่นมีความสุขหยุดตัดสินคนอื่นจากภาพแค่ภาพเดียวหรือโพสต์เพียงโพสต์เดียวได้แล้วคุณไม่มีวันรู้หรอกค่ะว่าเรื่องราวชีวิตของเขาเบื้องหลังภาพเหล่านั้นเบื้องหลังทัศนคติแบบนั้นน่ะเขาต้องผ่านหรือเผชิญชีวิตอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะโอ้ว่ามันไม่สายเนาะถ้าวันนี้เราจะกลับมาทำให้พื้นที่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมีแต่อะไรที่เป็นความรู้สึกที่ดีๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามาได้แต่เหมือนเดิมนะคะถ้าอยากเป็นกำลังใจให้เจ้าโอในรายการ TNN Storyteller โอฝากหน่อยนะคะกดหัวใจกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณให้เจ้าโอด้วยนะคะ